สวัสดีครับ หนึ่งในการหลอกขโมยบัญชี Apple ID ที่นิยมใช้กันคือการหลอกผ่านอีเมล ที่ใช้ข้อความหลอกลวงต่างๆ ให้เราหลงเชื่อโดยไม่ตั้งใจ โดยวิธีที่นิยมใช้กันในตอนนี้ คือการส่งอีเมลมาหลอกว่านี่ส่งมาจาก Apple นะ ตอนนี้บัญชี Apple ID ของคุณถูกล็อกไปแล้ว และเมื่อแตะดูบนอีเมลผู้ส่ง ก็ดูน่าเชื่อถือเหมือนส่งมาจาก Apple จริงๆ โดยเนื้อหาในอีเมลก็บอกว่า มีความพยายามเข้าถึง Apple ID ของเราอย่างไม่ถูกต้อง โดยพยายามต่อเนื่องกันหลายครั้ง ซึ่งตรงนี้มีความพยายามทำให้เราเข้าใจว่า อาจจะมีคนอื่นๆ ที่รู้อีเมลของเราที่ใช้เป็น Apple ID พยายามป้อนชื่อและป้อนรหัสผ่าน เดารหัสผ่านของเราหลายครั้งแต่ไม่ถูกต้องทำให้บัญชีของเราถูกล็อกเพื่อป้องกันไว้ โดยข้างล่างยังบอกว่า ตอนนี้บัญชีของเราถูกล็อกไปแล้ว ไม่สามารถเข้าถึงบัญชีและบริการต่างๆของ Apple ได้ โดยในการปลดล็อกบัญชีนั้น เราต้องแตะปุ่ม Verify Your Account เพื่อยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของบัญชีจริง ๆ แต่อย่าไปแตะปุ่ม Verify Your Account เปิดลิงก์เพื่อไปป้อนชื่อและรหัสผ่านเด็ดขาดนะครับ เพราะลิงก์เหล่านี้จะพาไปยังเว็บไซต์ปลอม ที่ทำหน้าตาเลียนแบบเหมือนของ Apple เป๊ะๆ แล้วหลอกให้เราป้อนชื่อและรหัสผ่าน โดยรหัสผ่านของเราจะถูกเปลี่ยนถูกขโมยไปใช้ทันที ทั้งใช้ในการซื้อแอป ซื้อของซื้อบริการต่างๆของ Apple ยิ่งถ้าบัญชีของเราไม่ได้ตั้งค่าการป้องกัน 2 ขั้นตอนเอาไว้ บัญชีจะถูกขโมยง่ายๆทันทีเลยครับ ถ้าเราลองแตะบนลิงก์ค้างไว้เพื่อดูรายละเอียดของลิงก์ เพื่อนๆจะเห็นว่าที่อยู่ลิงก์ปลายทางที่จะเปิดมั่วซั่วมากครับ ดูยังไงก็ไม่น่าจะมาจาก Apple นี่มันปลอมชัดๆ หลอกลวงแน่ๆครับ เจออีเมลแบบนี้ลบทิ้งไปได้เลยนะครับ ถ้ากังวลว่าบัญชี Apple ID ของเราถูกล็อกจริงหรือเปล่า วิธีเช็คก็ทำได้ง่ายๆ ในหน้าจอโฮมให้เพื่อนๆเปิดการตั้งค่าขึ้นมา แตะบัญชี Apple ID ของเราด้านบน แล้วแตะรหัสผ่านและความปลอดภัย ถ้าแตะเปิดเข้าไปได้ตามปกติ แสดงว่าบัญชีไม่ถูกล็อกเป็นการหลอกลวงครับ ถ้ากรอกข้อความให้ป้อนรหัสผ่านแสดงขึ้นมา ให้ป้อนรหัสผ่านของเพื่อนๆ เพื่อทำการยืนยัน ถ้าป้อนผ่านเข้าไปได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ในหน้าจอนี้ให้เพื่อนๆตรวจสอบด้วยว่าการตรวจสอบสิทธิ์ 2 ปัจจัยได้เปิดเอาไว้หรือเปล่า ถ้าปิดเอาไว้ให้เปิดกันด่วนๆเลยครับ เป็นการป้องกันบัญชี Apple ID ของเราที่ดีมากครับ เมื่อเปิดเอาไว้แม้จะมีคนที่รู้ชื่อและรหัสผ่านบัญชี Apple ID ของเราได้บัญชีของเราไป ก็จะไม่สามารถล็อกอินได้ เพราะจะต้องป้อนรหัสผ่านเป็นตัวเลข 6 หลักที่ Apple สุ่มขึ้นทุกครั้ง โดยรหัสตัวเลขทั้ง 6 หลักนี้จะส่งมาทางหมายเลขโทรศัพท์ของเราครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้เปิดการตรวจสอบสิทธิ์ 2 ปัจจัยไปเปิดกันด่วนๆเลยนะครับ แต่ถ้าเข้ามาที่หน้าจอนี้ไม่ได้ ป้อนรหัสผ่านถูกต้องแล้วก็ยังไม่สามารถเปิดหน้าจอนี้ขึ้นมาได้ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องเปิดเข้าไปในอีเมลและคลิกลิงก์อะไรนะครับ ให้โทรติดต่อ Apple Support เพื่อแจ้งปัญหาได้เลยครับ โดยโทรไปที่หมายเลข 1800 019 900 โดยต้องโทรจากในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ โดยแจ้งปัญหาที่พบว่าไม่สามารถเข้าถึงบัญชี Apple ID ของเราได้ เพื่อให้ Apple ทำการตรวจสอบให้เราว่าบัญชี Apple ID ของเราถูกล็อกจริงหรือเปล่า หรือเกิดปัญหาอะไรกันแน่ๆ โทรได้ฟรี มีเจ้าหน้าที่พูดภาษาไทยกับเรา แจ้งปัญหาเพื่อทำการแก้ไขโดยตรงได้ครับ อย่าไปหลงเชื่อคลิกลิงก์ในอีเมลแปลกๆเด็ดขาดเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ